รุ่นนี้นะคะพี่เป็นเสื้อค่ะ เป็นเสื้อผ้าลินินผสมฝ้ายนะ ตัวนี้นะคะพี่จะเป็นด้านหน้าของเขานะคะ พี่จะเป็นงาน ลูกไม้แบบนี้นะคะ พี่ลูกไม้แบบนี้นะและชายเสื้อก็คือเล่นลายเชิงสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่แขนนะพี่ใส่สบายงานเป็นของสาวอวบลูกไม้เนื้อไม่คัน ลูกไม้เนื้อไม่สาบ แล้วก็ไอ้เนื้อไม่สากลูกค้าลูกไม้เนื้อไม่คันเนื้อไม่สาก แล้วก็ตัวเนี้ย มีซับในนะคะ พี่ข้างหน้าให้อย่างดีเลยนะ ตัวนี้นะคะ กระดุมมุกตรงนี้นะ พี่แกะได้จริงนะคะ พี่ทุกเม็ดนะและงานเป็นคล้ายๆคอจีนแบบนี้นะ งานป้ายอย่างดีนะ ส่วนด้านหลังนะคะ พี่ลินินผสมฝ้ายนะคะ พี่ตัวนี้ด้านหลังของเขาผ้าจะไม่ยืดและด้านหลังไม่มีซับในนะ ส่วนด้านหน้านะ ตรงลูกไม้ตรงนี้นะคะ พี่ ลูกไม้ตรงช่วงนี้คือจะใส่ซับในให้อย่างดีนะซับในเนื้อหนาอย่างดีนะคะ พี่เดี๋ยวให้ดูซับในก่อนนะ สีขาวนะ ลูกค้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ซับในเนื้อหนาอย่างดีแบบนี้นะ ไม่ต้องกลัวเลย ซับในจะมีตรงช่วงนี้ทั้งหมดนะคะ พี่ตรงนี้จะไม่มีซับในนะ รุ่นนี้อกหน้าผ้า สี่สิบแปด ความยาวเสื้ออยู่ที่ ยี่สิบเก้า นิ้วค่ะพี่ เป็น free size มีไซส์เดียวนะ ตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปค่ะ ใส่สวย เป็น feel ใส่สบายๆพี่และทรงสวยๆแบบนี้เลยค่ะ อกหน้าผ้าเสื้อ สี่สิบแปด ความยาวเสื้อ ยี่สิบแปด นิ้วนะ ตัวนี้ให้โปรพี่พิเศษนะ บอกเลยรุ่นนี้จะปกติ สองห้า พี่งานสวยมากๆ วันนี้ขอให้โปรพี่นะคะ หนึ่งเก้าห้า เท่านั้น พี่เอาไปแค่ หนึ่งเก้าห้า กับงานตัวนี้นะ หามาได้แน่นอน พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะ ขอคนเข้าใจค่ะ เราไลฟ์อยู่กับแสงสีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหมดตรงนี้นะคะ พี่เวลาพี่จะสั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วย พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีขาวมั่นใจได้เลยค่ะ พี่สวยมากๆตัวนี้หนึ่งเก้าห้าเท่านั้น อกหน้าผ้า สี่สิบแปด ความยาวเสื้อ ยี่สิบเก้า นิ้วนะลินินผสมฝ้าย หนึ่งเก้าห้า ค่ะ สีขาวนะคะพี่ สีต่อไปถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะคะ พี่สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ตรงนี้กระดุมสีเดียวกับตัวชุดค่ะ สีเดียวกับตัวเสื้อเลย ต่อไปนะพี่ สีนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ พี่ให้แค่หนึ่งเก้าห้าเท่านั้น สีนี้ถ้าพี่จะรับนะคะ พี่พิมพ์ว่าสีกลีบบัวนะ เสื้ออกหน้าผ้านะคะ พี่ สี่สิบแปด นิ้ว ความยาวเสื้ออยู่ที่ ยี่สิบเก้า นิ้วค่ะ พี่ลินินผสมฝ้ายอย่างดี หนึ่งเก้าห้า เท่านั้นพี่ฝ้ายอย่างดี หนึ่งเก้าห้า เท่านั้นพี่ลายสวยมากๆและเล่นลายเชิงแบบนี้นะคะ พี่ถ้ารับสีนี้พิมพ์ว่าสีเหลืองมันออกโทนเหลืองมัสตาร์ดนะคะ พี่ให้แค่หนึ่งเก้าห้าค่ะ สีต่อไปนะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีโอรสนะคะ พี่ดูนะงานสวยๆเลย ลูกไม้เนื้อดีซับในอย่างดีค่ะ สีนี้จะเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ พี่ตัวนี้เรียกแดงเลือดหมูนะ สีต่อไปสีนี้ค่ะ พี่จะเป็นสีดำนะคะ พี่สวยๆแบบนี้เลยนะ สีต่อไปนะคะ พี่ตัวนี้จะเรียกสีม่วง